อย่างเจ้าใหญ่ๆอย่าง Tiny เองเนี่ยเขาก็มีแค่ AdSense
อืม
นะฮะแต่สิ่งที่เราอยากจะทำคืออย่างแรกคือผมเริ่มทำเว็บนี้ด้วยความสนุก
ค่ะ
อืม
ผมอยากจะให้มันสนุกต่อด้วยการทำให้มันเป็นใช้ Twitter ได้
ครับ
นะฮะต่อจากนี้แล้วเนี่ยถ้า traffic เราเยอะเนี่ยเราจะ traffic ของเราไปหาเว็บไซต์ที่ทำเงินได้จะดีกว่า
อื
เออเนี่ยกำลังจะถามเลยว่ามันเวลามีคนเข้ามา
ม
bandwidth เขาเรียกว่าเข้ามาลิงก์ในผ่านเซิร์ฟเวอร์ของเราเยอะๆเนี่ยตัวเลขตัวนี้เราเอาไปทำอะไรเพื่อการค้าได้ไหม
ส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าผมวาง banner ถ้ามองผมวาง banner ไว้ข้างๆตรงกล่องย่อ URL ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็มีคนเข้ามาใช้ service ของเราทั่วไป
ครับ
ผมมองว่า conversion rate ของคนที่เข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยอยู่แค่ 5% เท่านั้นเองที่เปิด ถ้ามีคนอยู่
ค่ะ
20,000 ผมก็ได้ traffic จากตรงนี้ไปเป็น 5% ของ 20,000 ละ นั่นก็ยังมองเป็นชิ้นเป็นอันอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดเราได้ไปหาเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินได้อย่างเช่นเว็บไซต์ท่องเที่ยวเว็บไซต์อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
มันก็ยังเป็นโมเดลหนึ่งที่สามารถใช้งานต่อได้ครับ
ครับอย่างเว็บที่ชื่อ bit.ly bit.ly เนี่ยนะฮะเขาก็หาเงินด้วยการเปิด bit.ly Pro ใช่ไหม อย่างเช่นก็ดูสถิติได้ละเอียดขึ้นดูสถิติได้ real time เวลาจริงเลยว่าตอนนี้มีใครคลิกลิงก์นี้มากหรือน้อยเท่าไหร่หรือว่าล่าสุดเขาก็เปิด เป็นเหมือนกับเป็นระบบเบื้องหลังแล้วก็สามารถตั้ง URL ใหม่ให้เข้ากับชื่อธุรกิจของเราได้แบบนี้ฮะของความเป็นไปได้ที่เราจะทำบ้างหรือว่ามองแนวธุรกิจแบบนี้ว่ายังไงฮะ
ผมมองว่าคนไทยยังไม่ใช้กันนะฮะคือผมมองจุดประสงค์การใช้งานก่อน
ครับ อืม
ถ้าเริ่มจากการที่จะสร้าง URL ขึ้นมา แล้วทิ้งอัพโพสลงไปแล้วทิ้งมันไปเนี่ย ผมอาจจะไม่แคร์ก็ได้นะฮะว่าเราจะมีคนกดคลิกนี้เท่าไหร่แต่ผมแคร์ว่าปลายทางเนี่ยมีคนเข้าเว็บปลายทางของเราเท่าไหร่ ซึ่งเรากำลังบอกว่าเรากำลังจะจับสถิติอยู่ที่ส่วนกลางใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ผมว่า user ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปมองกันอยู่ที่ปลายทางซะมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
ตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าให้ใช้งานผ่าน Twitter ได้ใช้งานผ่านตัว
อืม
menu bar ได้นะฮะ
ครับ
tab bar แล้วก็ใช้งานเป็น URL ตรงเนี้ย ว่าน่าจะมีประโยชน์สูงและเพียงพอละ
อืม
ครับผม
ครับอ่ะก็ยังดูกันต่อไปนะคุณวัชระมองว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนไทยอีกหลายคนก็เริ่มมาทำเว็บย่อ URL เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ฮะ
อืมคิดว่า
ที่ใหญ่เราก็ทำใช่ไหมฮะ
ใช่
ล่าสุดเลย Google
ใช่ใช่แต่ว่าเอาในมุมของคนไทยเองเนี่ยก็มีหลายคนก็เข้ามาทำแล้วคุณวัชระมองว่าสุดท้ายแล้วตรงนี้จะเป็นยังไงฮะมันมีอะไรที่ผู้ใช้ควรจะต้องพิจารณาบ้างในการเลือกใช้แต่ละอย่างยังไง
ผมว่าผมดู feature มากกว่านะฮะว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็
อืม ครับ
ชอบในชื่อไหน
อืม
ชอบย่อแบบไหนผมเห็นอย่าง Bitly หรือว่า tinyurl
อืม อืม
หรือว่าอะไรเขาก็เรียกว่าแข่งกันเองไหมเขาก็แข่งกันเองนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วการเข้าถึง
ครับ
traffic หรือว่าการดึงคนเข้ามาใช้เนี่ยอย่าง Bitly เองเนี่ยเขาสามารถที่จะไปทำ
อืม
plug-in ที่ไปคู่กับ WordPress
อืม
ไปคู่กับ Joomla
ครับ
หรือว่า เว็บไซต์ต่างๆ ได้เนียนมากพอสมควรเหมือนกัน
อืม
คือเขา advance ไปเลย เพราะฉะนั้นคนก็จะ drive คนเข้ามาเยอะมาก
ฮะ
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้เป็นการแข่งขันทางด้านฟีเจอร์ ด้านประสิทธิภาพของตัวเว็บไซต์มากกว่า
อย่างคุณวัชระทำเนี่ยย่อ url.com เนี่ยจะเก็บ URL จริงไว้นานเท่าไหร่ฮะ
ผมเก็บไว้ตลอดเลยฮะ เพราะว่า
ไม่ลบเลย
มันเป็นใช่
อืมแล้ว
ผมเคย database down ไปครั้งหนึ่งนะฮะใช่ไหมฮะวันนั้น
อืม ครับ
traffic ในเว็บไซต์ผมขึ้นมาแบบมโหฬารมากๆเพราะทุกคนไปต่อไม่ได้นะฮะมาตกอยู่ที่ URL นั่นเอง
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอยิ่งเราเปิดไว้นานๆเนี่ย จะมี record ที่เก็บเข้ามาเก็บไปเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปิดหรือลบมันทิ้งไปเนี่ยว่าจะเป็นปัญหา
ครับ จะเป็นปัญหากับเราด้วย
คือคนที่เข้ามาใช้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันหายไปแล้วล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วจริงๆ record มันไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แพงคือแต่ละ record มันเก็บไม่เยอะมากนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บมันไว้เยอะๆได้
ตอนนี้กี่ record แล้วฮะ
อ๋อเยอะพอสมควรฮะแต่ก็ยังปล่อยให้มันเป็น run ไปได้เรื่อยๆได้ฮะ
ฮะถึงหลักแสน
ประมาณนั้นฮะ
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะอ่ะก็ติดตามกันต่อไปจริงๆคุณวัชระก็ทำอีกหลายเว็บนะครับ มีอย่างเช่นเว็บที่ชื่อว่า
ครับผม ฮอลิกครับ
shopaholic.in.th
อ้าวจริงเหรอคะ
อ่า
ใช่เคยเข้าไหมฮะ
เป็น
เคยมั้ง
เว็บนี้สาวๆชอบมากนะเพราะว่าเป็นเว็บที่มีข้อมูลเซลล์อย่างแชปเซลล์แล้ว
<laughs> ค่ะ
ซาร่าเซลล์หรือยังอะไรพวกนี้จะเป็นเว็บส่วนกลางที่แบบว่าเก็บข้อมูลเซลล์ไว้เยอะเลย
อ๋อ ไปเป็นสปอนเซอร์หนังหรือเปล่า Shopaholic อะไรเกิดก่อน
เออ shop
ย่ออยู่เอาเกิดก่อนฮะ
อ่ะ
อ๋อ <laughs>
โอ้โห
อ่ะ
ครับ
<laughs> กลับมาที่ย่อ URL จนได้
shopaholic เกิดหลังสุดเลย
อืมครับที่ศรีราชาเป็นยังไงครับธุรกิจ
อ๋อค่ะ เสือเหรอคะ <chuckles> ไม่ใช่
อืม <chuckles> ลิง
จระเข้
<chuckles>
ดีฮะ เรา ฮัลโหล
ครับเชิญฮะ
ครับผมเรายังมองตัวอย่างของผมเองนะครับผมยังคิดว่าเว็บไซต์หลายๆเว็บเนี่ยน่าจะมีอีกเยอะเลยคือ
ค่ะ
อืม
กำลังวางแผนจะขึ้นอีกหลายๆเว็บเลยต้นปีหน้าจะได้เห็นกัน
ฮะแล้วการที่เดิมเคยทำงานในกรุงเทพแล้วไปอยู่ศรีราชาเปิดบริษัททำเว็บไซต์แล้วมันมีอะไรแตกต่างกันไหมฮะ
จริงๆยังไม่ได้เปิดบริษัทฮะผมยังทำงานเป็นพนักงานอยู่นั่นเอง แต่ว่าคืออันนี้เป็นงานอดิเรก
อ๋อ โอ้โห
สนุกฮะ
ครับ
สนุกกว่ากรุงเทพผมสามารถที่จะเลิกงานแล้วกลับบ้านได้ภายใน10 นาที
อืมอืม
อืม
เดินอีก15 นาทีไปถึงทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณอ้น
ลองมาอยู่ดูฮะ
ค่ะคุณอ้นบอกว่าที่ศรีราชาขึ้น100.5ชัดมากมันเป็น100.5ของกรุงเทพหรือเปล่า
เออคุณวัชระได้ยินไหมฮะขึ้น100.5
<chuckles>
ได้ยินฮะบางช่วงจะเป็นของกรุงเทพเนี่ยแหละฮะ
อ๋อเหรอคะ
ครับผมแต่บางทีพอขับผ่านไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นเพลงอีสาน
แต่ตอนเย็นๆรถติด อืม อืม
อืม
เป็นอะไรอย่างนั้น
อืม
อืมอืม
ครับ วันนี้คุยเรื่องเว็บนี้ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าปีหน้าเนี่ยคุณวัชระมีโครงการอีกหลายเว็บ
อืมนัดกันข้ามปีเลยนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นโครงการใหญ่พอสมควรคุณวัชระบอ
ข้ามปีเลย
ค่ะ
กว่าลงทุนไปเยอะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ดูสิครับ
เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวัชระนะคะ เข้าไปดูกันย่อ yorurl.com
ครับ
ได้ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คืนนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะ
ครับ
ก็ติดตามฟังรายการย้อนหลังกันที่ YouTube นะคะ mcotdotnet TV ก็ได้
ครับ จริงๆเว็บย่อ URL อีกเว็บหนึ่งเนี่ยก็คือ happy yorurl ของคุณเสก
อ๋อ ใช่
ใช่คุณเสกบอกว่าเว็บเนี้ยทำมาเป็นโมเดลเพื่อจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการโมเดลแบบนี้โมเดลการตลาด
การตลาด อืมค่ะ
ด้วยการย่อ URL นะครับอยู่ที่ happy-url.com ซึ่งจะมีให้สมัครสมาชิกแล้วก็ย่อ1ทีได้สะสมแต้มด้วย
คุณเสกก็คือคนที่ทำ7 Seven Name Card
7namecard.com
เอาไว้เดี๋ยวไว้เชิญมาคุยเพราะว่าโมเดลธุรกิจต่างกันนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉัน sresuda พร้อมกับคุณพีรพลต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขณะนี้เวลา 22 นาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอ